ล มื้อนี้พามา ต้นบักซีดา <laughs> ต้นฝรั่งขี้นกนะจ๊ะเนาะ อุ้ยฝรั่งขี้นกของเฮา มื้อนี้มาอยู่สวนจ้ะอยู่สวนอยู่สวน มาเก็บฝรั่งขี้นกนะจ๊ะเนาะ เบิ่ง หน่วยงามบ่ หน่วยงาม เก็บ เลี้ยงแล้วคันเฮาบ่เก็บมื้อนี้รับรองว่า หนูจ้ะหนู หนูของเราหลายจ้ะหลายแฮงอุ้ย นี่สองหน่วยหนึ่ง เดี๋ยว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  คันเฮาบ่เก็บ หนูเนาะจ้ะ โอ้เลี้ยง เลี้ยงแดดบ่วะ ก่อนต้องใส่นิ้วหยิกนำเนาะ เลี้ยงแดดบ่วะ <laughs> มื้อนี้บ่แดดนะ นี่จ้ะ เพิ่งจะได้เก็บเนาะจ้ะเพิ่งจะได้เก็บได้เก็บได้อ่า อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง เก็บได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ที่เก็บเนาะ กินบ่หวาดบ่ไหว ขนาดสองต้นหนึ่งสามต้นที่สามอ่ามีลูกนิดหน่อยนะจ๊ะ ปลูกไว้สองต้นนะจ๊ะ ฝรั่งขี้นกจ้าหากินยากแล้วบ้านเฮาแต่ว่าตอนนี้ก่อนอยู่อ่าหมู่เกาะมาแซวเนาะจ้ะ อยู่หมู่เกาะมาแซว นี่จ้ะ อ่าออกลูกออกผลพอได้เก็บกินแล้วเนาะจ้ะ พอได้เก็บกินเนาะจ้ะ เหลือก็ไปฝากเพื่อน <laughs> เจ้าของกินเหลือก็ไปฝากเพื่อนเนาะจ้ะเนาะ มันจะฝรั่งขี้นก บ้านเฮาหากินยากแล้วเนาะ ก่อนกิน ก่อนบ่ตัดงาออกเลยจ้ะบ่ตัดงาออกเพราะว่า เพราะว่าปล่อยให้เขาอ่า ไปนำแบบนี้เลยเพราะคันตัดอ่าคันคันเฮาตกแต่งงาเนาะคันเฮาตกแต่งงามันก็สิ มันก็สิเหลือแต่ข้างบนน่ะข้างบนก่อนก็ขึ้นบ่ได้กองบ่ได้เนาะ ผู้ใดสิไปขึ้นแม่นบ่ <laughs> ยายจันหอมนอร์เวย์มากินบักซีดา มากินฝรั่งขี้นก มื้อนี้พามาเก็บฝรั่งฝรั่งขี้นกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮามาเก็บฝรั่งกัน ฝรั่งขี้นก บ้านเฮาหากินยากแล้วเด้ สวัสดีค่ะแม่จันหอมนอร์เวย์อัน ก่อนไปกินบักม่วงน้ำแม่แล้วว่างในหันนี่ ไปกินบักม่วงแม่ว่าสมแห้งเนาะจ้ะนี่หน่วยหนึ่ง แม่ว่าสมแห้งเนาะจ้ะอันเน็ตก่อนฮอดพี่ว่าแม่ เน็ตก่อนฮอดบ่มันฮอด หน่วยแดงๆมื้อวานก่อน <laughs> สวัสดีค่ะแม่จันหอมเมื่อกี้ไปกินอิหยังก่อบักม่วงบักม่วงน้ำแม่แม่ลงหมู่บ้านนี่แหละก่อนหัวแต่ไปกิน <laughs> หัวแต่ไปกินบักม่วงน้ำแม่ ฟังแม่เว้านำ Good morning จ้า Good morning แม่จันหอม สวัสดีตอนเช้าแม่จันหอมนะจ๊ะ แม่กินกาแฟไป แม่กินกาแฟไปมาบ้านก่อน มากินกาแฟเด้อ <laughs> บ่คือบ้านแม่ไก่ดิ บ้านแม่ไก่บ่มีกาแฟ อ่า พี่พร สวัสดีค่ะ มาเก็บ มาเก็บบักซีดา มาเก็บอ่าฝรั่งขี้นก พี่พร สวัสดีค่ะ พี่พร พี่พร ชีวิต อ่าไลฟ์สไตล์ชาแนล <laughs> สวัสดีค่ะพี่พร เดี๋ยวก่อนหาก่อนหาหน่วยบักซีดาอยู่ หาบักซีดาด้วยเหรอนี่ เออว่าเขาได้เสียง เยอะ เยอะจังว่าซั่น <laughs> บักซีดา เบิ่งบักซีดา หาหน่วยเหลียงๆ <laughs> นี่บักซีดาเฮา หันไปทางพุ่นสิฮอดบ่ อ่า ต้น มีสองต้นพี่พรมีสองต้นที่ ที่ต้นเก่าแก่เฮาอยู่เยอะจังว่าจ้ะพี่พรว่าเยอะจัง มาหาบักซีดา คันเฮาบ่เก็บหนูก็สิมากินเนาะจ้ะ พี่พรว่าเยอะจัง <laughs> ก่อนบ่ตัดกิ่งนี่เห็นบ่คันก่อนบ่ตัดกิ่งเขาก็สิไปนำจั่งซี้ล่ะ นำแหนเฮาจะค่อยบ่ได้ปีนเนาะจ้ะ เฮาจะค่อยบ่ได้ปีน แม่อยู่บ้านแม่กินทุกวันละบ่ <laughs> คือไปบ้านแม่ไก่ดอกว่าซั่นว่า <laughs> กาแฟ <laughs> ลืมแม่นบ่ แม่พากันลืมแม่นบ่ พากันลืมกินกาแฟแม่นบ่ <laughs> เว้าหยอกแม่ไก่เนาะ เว้าหยอกแม่ไก่ว้าวแค่สองต้นพุ่มใหญ่แม่นพี่พรก่อนบ่ตัด ก่อนบ่ตัดตกแต่งกิ่งเนาะจ้ะเพราะว่ามันสิปีนบ่ได้เนาะ คันคันเฮาอั่น คันก่อนตัดตกแต่งกิ่งมันสิอยู่ข้างสูงๆพู้นน่ะก่อนก็บ่ปีนเนาะปีนบ่ได้ มันก็ปล่อยไปนำจั่งซี้ล่ะ รกก็บ่เป็นหยัง รกก็บ่เป็นหยัง นี่ มื้อวานก่อน <laughs> นั่งกินบักซีดา จ้ะ เก็บเอาหน่วยเหลืองๆมัน เลิฟแล้วว้าวขอบคุณหลายๆค่ะพี่พรขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะ พี่พรบ่คันได้นอนอยู่บ่ พี่พรบ่คันได้นอนอยู่บ่พี่พร <laughs> หาหน่วยบักซีดาเด้อตาก่อนโอ้ยพี่น่ะเลี้ยง นี่จ้ะ ตีสองแล้วเนาะจ้ะพี่พรบ่คันได้นอนเนาะตีสอง มึงแน่หน่วยหนึ่งเลี้ยง <laughs> เก็บเข้าถุงนี่เลยนี่จะค่อยไปวางไว้ซ้ำ เนี่ย แต่ละมื้อแต่ละเว้น ก็จะประมาณนี้ขอบคุณหลายๆค่ะแม่จันหอมขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเออบักสีดา พาเก็บฝรั่งมังค่าเต้นเต้นดิ้ง ฉันก็รำได้ยิ่งยิ่งเต้น <laughs> ยายจันหอมเนาะจ้ะเนาะพี่พรสวัสดีกับแม่จันหอมเด้อจ้ะมื้อนี้พามาเก็บ อุ้ยพี่ฝ่ายฝั่งย่างไก่ย่างไก่บ่คันได้อ้อมต้นอยู่ดิ <laughs> ยายจันหอมสวัสดีค่ะเนาะจ้ะเนาะ อ่าพี่พรพี่พรสวัสดีกับแม่จันหอม <laughs> เก็บเข้าถุงแล้วก็มาไว้อ่า <laughs> มาไว้ซ้ำ เก็บเข้าถุงแล้วก็มาไว้บ่คันได้อ้อมต้นอยู่นะจ๊ะก่อนไปอ้อมต้นก่อนย่านเน็ตบ่ฮอดพุ่น ได้เครื่องต้น ได้เครื่องต้น อันต้นนี้เขาก็มาใหม่แหม เขาอันต้นเขามันมานำหากบ่นำรากบ่ อันนี้มาใหม่แหมจ้ะต้นนี้มันมาใหม่ เกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆเด้ ต้นนี้อีกพันหนึ่งอีก แต่ต้นนี้หน่วยใหญ่คนละพันเลยจ้ะ แม่ไก่ <laughs> แม่ไก่กำลังเว้าพื้นแม่ไก่ กำลังเว้าพื้นแม่ไก่อยู่มึงหันนี่ นี่หน่วยนี่พ่อพ่อเก็บแล้ว อ่ากำลังเว้าพื้นแม่ไก่อยู่ว่าอัน อิหยังก่อ บ่ได้กินกาแฟ <laughs> หยอกหยอกแม่ไก่นะจ๊ะแม่ไก่ว่ากำลังตื่นกำลังเว้าพื้นแม่ไก่อยู่ไปบ้านแม่ไก่บ่ได้กินกาแฟเว้าหยอกแม่ไก่เนาะแม่ไก่มาแล้วแม่ไก่มากินกาแฟบ้านก่อนเด้อ กาแฟโอ้กาแฟวะนะ อันตาม่วง ตาม่วงบักซีดาเด้เดี๋ยวนี้อันนั้น อิหยังก่อกาแฟเต็มเรือแม่ไก่มา <laughs> แม่ไก่ไลฟ์สดบ่มื้อนี้ แม่ไก่ไลฟ์สดบ่มื้อนี้ หน่วยนี้แก่นๆอยู่บ่คันได้พอเอา พูนอันนั้นหน่วยหนึ่งเหลี่ยมคงม่วงอยู่พุ่นก่อนต้องหาไม้สาวต้อยเนาะจ้ะเนาะคันมันสูงก็ต้องหาไม้สาวต้อยเด้อจ้ะปีนบ่ได้ น้ำหนักตัวหลายปีนบ่ได้จ้ะบ่กล้าปีนเราต้องหาไม้ไม้ไม้สาวต้อย แต่คันเป็นอันสมัยเด็กน้อยน่ะปีนอยู่ <laughs> อ่าจะกินดีบ่ล่ะ คือย่านเบิดว่าซั่นว่าแม่ไก่ว่าเบิ่งต้นสูงๆก่อนก็พอกองเอาได้ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะข้าเอาบักซีดา <laughs> อันยายจันหอมส่งใส่ท้องมาให้ อันบ่จะอ่านว่าจ้าว่าจะไปซื้อขากล้องขากล้องหักเอ้าขากล้องแม่ไก่หัก อืม แม่ไก่ว่าไปซื้อขากล้องว่าซั่นว่าอันนี้คนละพัน ต้นใหญ่อัน อ่ามันมีสองต้น ต้นนี้อันที่หน่วยใหญ่แต่คันคันสุกก็เป็นใจสีชมพูคือกันเนาะจ้ะ อ่าอันนี้เป็นหน่วยน้อย หน่วยน้อยอัน ในใจก่อนก่อนมักหน่วยน้อยเนาะจ้ะเนาะใจกับสีชมพูกันโอ๊ยบ่ได้เอามีดมา บ่ได้เอามีดมาปาดให้เบิ่งมาเป็นแบบใดกัดให้เบิ่งได้บ่เนี่ย อืมใจสีชมพู กัด <laughs> เป็นห้อยเขียว <laughs> โอ้ยอย่าผ่านแบบ อย่าผ่าน <laughs> อยากหัวเจ้าของ อย่าหัวอย่าหัวรอห้อยแขวก่อนเนาะ อุ้ยหมากะเห่า เนี่ยมันเป็นสีชมพูเนาะจ้ะ ใจสีชมพู ใจสีชมพูแซ่บ ก่อนมักน้อยหน่อย ก่อนมักน้อยหน่อยเด้อ อันน้อยใหญ่ก็แซ่บอยู่ เจ๊ขอนละมักน้อยหน่อย อืมหมากะเห่ามาหาเฮาหยังวะ เมโจพี่กินข้าวเที่ยงมามาว่าซั่นว่า อันนั้นเอียงก่อตำกุ้งอันเบิดไปกำลังสิไปเมโจโจมาให้ก่อนแน่ กำลังแปวเรือกำลังแปวเรือ อันเป็นตาแซ่บแท้พะนะให้ไก่แบบจะแซ่บแท้พะนะ <laughs> กินอ่างไก่ อย่าหัวรอห้อยอันห้อยเขียวเนี่ยก่อนว่าเดี๋ยวมีดมา <laughs> เมโจ เมโจเมไก่เมไก่พะนะ ฝรั่ง ฝรั่งขี้นกไหมจ้ะ ก่อนสิ ลอยเอาในไปปลูกอยู่บ้านเฮาบ่ <laughs> อันนี้เป็นพันธุ์อ่าของไต้หวันเนาะจ้ะเนาะ อ่าไต้หวันฟาร์มไหมจ้ะเขาเจ้ามีอันเขาเจ้ามีฝรั่งอันนี้ล่ะก็เลยเอามาปลูก อันคออันเอียงก่อนเนาะ ก่อนคอแก้วมังกรเขาเจ้ามาปลูกอยู่เด้เขาเจ้าว่าเดี๋ยวให้ ให้ซ้ำติดก่อนว่าซั่นว่าจะค่อยจะมาให้ก่อนว่าซั่นว่าที่จริงอันว่าสิบอกเขาเจ้าอยู่ว่า ฉันสามารถตัดแล้วมาเสียบปลูกได้ได้เลยบ่ต้องซ้ำให้ข่อยก็ได้แต่หังบ่อยาก ว่าเนาะ เดี๋ยวย่านเขาเจ้าว่า <laughs> สีดาใจแดงบ้านเฮาเอิ้นแม่นบ่แม่นบ่ อันนั้น อันแต่กี้ก็ลงเขาเจ้าว่าบักอันบักสีดาขี้นกเนาะก็เลยว่าเอาขี้นกคือจังเขาเจ้าแหม อ๋อใจแดงกันบ่แซ่บๆๆจิ้มพริกเกลือแซ่บบ่ต้องจิ้มเลยแม่ไก่ กินแบบนี้แหละแซ่บอัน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 นี้แบบว่าบ่บ่ต้องจิ้มเลยแหม คนกินเลยแหม กล่องพวกแบบว่า สมๆหวานๆ <laughs> เคเคเคมาเรืออยู่โอเคกำลังไปเด้ออันเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเรือก่อน แม่โจแม่โจกำลังสิไปกินอ่าอิหยังวะ อันนั้นตำ อ่าตำกุ้ง ตำกุ้งใส่อ่าผักกาดจอง เห็นหน่อไม้น้ำอยู่น้ำถาน้ำตา เคเคเหลืออยู่ว่าซั่นว่า อันเป็นเด็กน้อยไปลักข้างบ้าน <laughs> แม่ไก่เอ้ยอันโดดโดดฮอดเรียนไปลักอันบักซีดาแหม อันก่อนสิเว้าหนึ่งให้ฟัง ก่อนโดดเรียนไปลักฮอดบักซีดา <laughs> บักซีดาอันนี้ล่ะ ไปลักก็บ่บ่ไปลักไสดอกไปลักอยู่ข้างนาเจ้าของพาหมู่ไปลักบักซีดาอยู่ข้างนาเจ้าของโดดเรียนจ้ะโดดเรียนไป <laughs> อุ้ยมาเด้อคนเอ้ย <laughs> โอ้ย มากก็บ่ให้ซุ่มให้เสียงกำลังเว้าเรียงโดดเรียนอันอันอันนั้นแฟนย่างมาก็ตกใจแฟนน่ะบัดนี้ <laughs> คนนึกว่าจะคนนึกว่าจะผู้ใดย่างมาเนาะนี่ล่ะ คันอยู่เกาะสองคนสิเป็นตื่นอันยิ่งแม่จันหอมมาเว้าเรื่องผีอันให้ฟังเนาะซุมื้อนี้ก็เริ่มตื่นๆแล้วเด้อ <laughs> แฟนย่างมาบ่ให้ซุ่มให้เสียงแม่ก็นึกว่าแต่คนลอยมาแม่แม่จันหอมเอ้ย เห็นแต่เสียแม่ย่างลอยมาลอยมาเนาะข้อยก็ตื่นตัว อันนั้น <laughs> เว้ามาไสแล้วล่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน อ่า พี่อันอันพี่พรพี่พรหัวใจกอดกอดเนาะจ้ะแม่จันหอมหัวใจบวกบวก แซ่บแซ่บเนาะแม่ไก่แม่โจว่าจิ้มพี่เกียแซ่บแซ่บแม่ไก่ว่าแม่โจว่าสมสมหวานหวาน หวานแบบไส้แดงแม่ไก่ว่าหวานแบบไส้แดง อ่า พี่หน่อยสวัสดีค่ะ พี่หน่อยพี่หน่อยสวัสดีค่ะ พี่หน่อยอ่า ชีวิตติดดินอินเยอรมนีพี่หน่อยสวัสดีกับแม่ไก่เนาะจ้ะเนาะพี่หน่อยแม่อันพี่โจสวัสดีพี่หน่อยก่อนก่อนก่อน ฝากพี่หน่อยมุ่งหลังคาให้แม่จันหอมแน่จ้าว่าซั่นว่า อ่า พี่หน่อยพี่หน่อย <laughs> โอ้ยอยากหัวเจ้าของพี่หน่อยอันชีวิตติดดินอินเยอรมนีฝากบ้านอ่าแม่ไก่นำเด้อจ้ะเอาแม่หอมกับแม่ไก่เนาะจ้ะเนาะ แม่ไก่พาแซ่บกับแม่จันหอมนอร์เวย์เนี่ยเด้อจ้ะแม่อันพี่หน่อย แม่ไก่พาแซ่บสวัสดีจ้าชีวิตติดดินยายจันหอมสวัสดีค่ะพี่หน่อยสวัสดีกับอ่ายายจันหอมเนาะจ้ะเนาะแม่โจชาแนลพี่หน่อยวันนี้ลงคลิปยาวยังเนาะพี่หน่อยอ่า เมื่อวานพี่หน่อยไลฟ์สด ไปเบิ้งไลฟ์สดได้เด้อจ้าแม่โจเมื่อวานพี่หน่อยไลฟ์สดอ่า ขนม ลูกไส้กับอันแฟนพี่หน่อยไปซื้อขนม <laughs> อ่า แต่อยากหัว ตื่นขึ้นมาก่อนเห็นเอ้าพี่หน่อยอันอันขนมเต็มกล่องเต็มโตเลยเอามาให้แบ่งให้ก่อนกินเด้อพี่หน่อย อ่า ชีวิตติดดินอินเยอรมนีหัวใจกอดกอดเหมียวแสนชนเฮ็ดหยังครับ อ่ามาเก็บบักซีดาไหมจ้ะมาเก็บฝรั่งฝรั่งมาทาง อ่าชีวิตติดดินมีเสาร์อาทิตย์พี่หน่อยมีเวลาน้อยไม่ลงจ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่หน่อยทำงานเนาะจ้ะเนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่หน่อยเฮ็ดงานจ้ะเราก็เลยว่ามีเวลาอันลงคลิปเนาะจ้ะเนาะแม่โจชาแนลโอเคจ้ะพี่หน่อยรับทราบจ้ะอันเล่าไลฟ์สดจ้ะแม่โจพี่หน่อยเล่าไลฟ์สดอ่าไปไปเบิ้งไลฟ์สดย้อนหลังพี่หน่อยได้เนาะจ้ะเนาะ เอ่อ ก่อนก่อนตื่นถึงน่ะอันก่อนเห็นพี่หน่อยอัน ไลฟ์สดจังซี่นะก็เลยไปฟังย้อนหลัง <laughs> ไปแอบกินขนมนำพี่หน่อย <laughs> แม่ไก่พาแซ่บว่าพี่ชงกาแฟก่อนเด้อจ้ะโอเคโอเคจ้ะ แม่ไก่แม่ไก่มีกาแฟอยนบ่แม่ไก่มีกาแฟอยนบ่คันบ่มีก็มาเอาบ้านก่อนได้ <laughs> โอ๊ยก่อนบ่ได้ใส่ตังอันขาตั้งกล้องแล้วจ้ะเวลาเขาจับมือถือแล้วก่อนเว้าไปนำหัวไปนำมันก็มันก็สิสั่นกระเทือนเนาะจ้ะเนาะ อันแม่ไก่บอกว่า โอ้แม่โจว่าซั่นโอ้แม่โจแม่ไก่โอ้ยหลงสน พี่หน่อยบอกว่าจ้าจ้าเดี๋ยวไปเติมให้เนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้าเดี๋ยวแม่โจตามไปจ้าพี่หน่อย ก่อนเก็บบ่คันได้แล้วดิแต่ก่อนทางมาฝอยก่อนมักฝอยแม่จ้ะมักฝอย ยายจันหอม ยายจันหอมหัวใจกอดกอดกอดเด้ยายจันหอมนะเว้ย อ่าแม่โจ้ชาแนลฝาก ฝากแม่จันหอมเนี่ยเด้อจ้าเรายังบ่ทันครบพันพี่หน่อยเนาะจ้ะเนาะ พี่หน่อยฝากบ้านแม่จันหอมนอร์เวย์เนี่ยเด้อจ้านี่จ้ะยายจันหอมนอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ ยายจันหอมก็ตลกเด้อจ้ะ <laughs> เว้าพื้นแม่ไก่นำแม่ไก่ แม่ไก่มักบักอันบักอ่าบักม่วงว่าซั่นมักบักม่วงส้ม แม่ไก่หัวเราะเนาะจ้ะเนาะยายจันหอมนอร์เวย์อ่าหัวใจบวกบวก อ่า อันพี่หน่อยหัวใจกอดกอด พี่หน่อยว่าขอบคุณมากมากจ้ะแม่ไก่หัวเราะอุ้ยเอาไปมากอะอัน เกินสิบห้าสิบหกนาทีหรอแม่สิบหกนาทีหรอ นี่ใจแดงแสบด้วยจ้ะมึงขอโทษขออภัยในความบ่มีมีด <laughs> บ่มีมีดบ่มีมีดก็ใส่อ่าฟันของเรานะคะ อืม <laughs> ใส่แขวของเรา <laughs> ใส่แขวกัดเอาโลด <laughs> อัน อันยายจันหอมนอร์เวย์ส่งให้ทองมาให้อัน มากินของสมแม่นจ้ะ ได้ยินอ่ะแม่จันหอมว่าอยู่ ว่าแม่ไก่อันมักกินอัน อีหยังก็เนาะบักม่วงบักม่วงบักม่วงก่อนก็มาคือกันจ้ะมักมักมักคือกัน พี่อ่า พี่พรพี่พร พี่พรชีวิตในอเมริกาไลฟ์สไตล์เนาะจ้ะเนาะจับไม้จับมือกันไปเด้อจ้ะพี่พรนี่ ฝากบ้านแม่จันหอมนำเด้อจ้ะพี่พรกับ อ่า กับบ้านแม่ไก่กับบ้านแม่โจเนาะจ้ะเนาะพี่พรพี่พร พี่พรอยู่อเมริกาเนาะจ้ะ อ่าแม่จันหอม <laughs> ขอบคุณหลายๆแม่โจ้หัวใจกอดกอดแม่จันหอม ขอบคุณหลายๆค่ะสติ๊กเกอร์แม่โจ้หัวใจกอดกอดพี่หน่อยพี่หน่อยพี่หน่อยตื่นขึ้นกินกาแฟไปเนาะ บ้านพี่หน่อยก็เศร้าเนาะ ก่อนเก็บบักซีดอันดาพันแล้ว โอเคโอเคจิไปแล้ว สาวก่อนถ้าพี่เอา เอฟ ซี เสียแดงไปคอมเมนต์ บ่ได้ด้วยจ้าเพราะว่าเป็นคอมทรงได้แต่สติกเกอร์จ้าแม่ไก่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ไปย้อนหลังให้เด้อจ้าโอเคโอเคก่อนสิลงแล้วเด้ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆค่ะโบกมือบ๊ายบายได้โบกมือบ๊ายบายได้ จะไปแล้วแม่ไก่บ๊ายบายแม่ไก่แม่ไก่สิไปกินกาแฟบ้านแม่ไก่แล้ว แม่จันหอมสิไปแล้วเด้อพี่หน่อยสิไปแล้วบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปเก็บอ่าบักซีดาต่อที่ไปสวนต่อเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณ กำลังใจดีๆ จากพี่พร ชีวิตในอเมริกาไลฟ์สไตล์ชาแนล แม่โจชาแนลยายจันหอมนอร์เวย์แม่ไก่พาแซบ พี่หน่อยชีวิตติดดินอินเยอรมนีขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปเก็บบักซีดาต่อแล้ว มามามาจ้ะเอาฝรั่งมานำเด้อ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนสิห่อฝรั่งไปนำจะไปกินกาแฟนำอ่า แม่ไก่แล้วเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะกำลังใจดีๆเนาะจ้ะไปแล้วสวัสดีค่ะ